อือหือ นี่มันอะไรกันเนี่ย E-Max เหลือแค่ เจ็ดพันแปดร้อย หน้าใส หกร้อย โฟโนไอออนโต้เหลือ สามร้อย คาร์บอกซี่ หนึ่งพันห้าร้อย พี่ตั้ม
ครับ
น้องแบบปวดหัวเวียนหัว
นั่นเชียว
วันนี้ไม่น่าจะไหวอะพี่
อืม
เดี๋ยวน้องไปก่อนนะ
เดี๋ยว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 หยุดก่อนไม่สบายเป็นไรครับ
อืม เป็นภูแพ้พี่แพ้โปรโมชั่นนะพี่ตั้มดูดิ
อืม
เห็นแล้วอยากแบบใช้ตังค์อะมันเหลือแค่นี้เองอะ
รู้ทันรู้ทันเลยมดเอาแต่นะวันๆเนี่ยนะดูแต่เรื่องความสวยความงามทำไมไม่เก็บเงินเก็บทองเอาไว้ดูแลอนาคตตัวเองบ้างนะ
นี่พี่ตั้ม
อืม
นี่มันคือการลงทุนชัดๆพี่ไม่รู้หรอถ้าคนเรามันสวยขึ้นเนี่ยนะพี่โอกาสในชีวิตมันก็เข้ามามากขึ้นพี่ตั้มไม่เคยได้ยินคำว่าพริตตี้เงินล้านหรอ
อืม อืม อืม
ไม่รู้แหละน้องจะเก็บตังค์นะแล้วก็ไปโมทั้งหน้าทั้งตัวเอาแบบศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิตเลยเข้าท่าไหมพี่
เอ้ยเคยดูข่าวในต่างประเทศไหมที่เขาแบบหนุ่มหล่อสาวสวยแต่งงานกันนะเสร็จแล้วออกมานะลูกออกมาไม่หน้าตาไม่เหมือนคุณพ่อคุณแม่ระวังนะคนที่เขาเป็นคุณพ่อจะฟ้องมดเอานะ
อืม อืม เออเคยได้ยินเหมือนกันนะพี่
อืม
แล้วสรุปมันดีไหมเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
พี่ว่านะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรารอถามคุณหมอติ๊กดีกว่าวันนี้พี่ตั้มเชิญมาเดี๋ยวคุณหมอคงจะมาละมดอยากถามเรื่องเลเซอร์หรือความปลอดภัยอะไรยังไงนะเอาให้เต็มที่เลยแต่ระหว่างที่เรารอนะครับเดี๋ยวเราไปชมสกู๊ปจากทีมงานกันนิดนึงแล้วกันในเรื่องเกี่ยวกับเลเซอร์ดีไหม
อืม ได้เลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
การรักษาปัญหาผิวด้วยเลเซอร์ ถือเป็นเทรนด์ฮิตของนวัตกรรมด้านความงามในยุคปัจจุบันค่ะ บางคนยกย่องว่าเลเซอร์เป็นเสมือนเทคโนโลยีที่ฟ้าส่งมาประทานเพื่อความงามของผู้หญิงโดยเฉพาะ แต่ก็มีสิ่งให้เป็นกังวลอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ คือเลเซอร์จะสามารถแก้ได้ทุกปัญหาผิวได้จริงหรือไม่ จะก่อให้เกิดผลข้างเคียงตามมาหรือเปล่า หรือใช้ไปนานๆ ผิวจะยิ่ง sensitive มากขึ้นไหม ดังนั้นก่อนทำเลเซอร์ ควรจะศึกษาและปรึกษาแพทย์อย่างละเอียดด้วยนะคะ
และนี่นะคะเป็นเพียงแค่ความรู้เบื้องต้นเท่านั้นค่ะในช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาคุยกันให้ลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องเลเซอร์เลยค่ะพี่ตั้มช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ